สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องพลอยพิมพ์มาแล้วจ้า
พี่พลอยน้องพีมมาแล้วจ้า วันนี้พาเพื่อนๆไปไหนลูก มาเล่นที่ สนามเด็กเล่นสวนสาธารณะ อ๋อ ตอนเด็กๆชอบมาเล่นที่นี่ อืม ค่ะ
เดี๋ยวพี่พลอยจะพาเข้าไปดู
พาเข้าไปดูข้างในอันนี้ ข้างในอันไหน ไป ที่สวนสาธารณะตรงนี้ มีที่ออกกำลังกาย สำหรับคนโตด้วยนะ แล้วก็มีนู่นน่ะของเล่น พี่พลอยรอด้วย ไหนไหนเจออะไรเจออะไร เจออะไรครับ เจออะไรไปดูกันนะคะ โอ้โห สถานีทรงตัว อันตรงนี้เขาเรียกว่าสถานีอะไรอ่ะ สถานี การบริหารเข่า ทำเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเลย ขอใหม่อีกสักรอบได้ไหม นี่เดี๋ยวดูพี่พลอยเล่นนะคะ ชึบ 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 จะล่วงไหม ชึบ โอ้โห ไม่ล่วง เยี่ยมมาก ไปกันต่อ ไปไหนกันต่อ ไปไหนกันต่อ มาบอกก่อน ไปอย่างเดียวเลย ไม่รอเลย ไปไหน อ๋อ สถานีตรงนู้น ไป เดินไป อ๋อ มีที่นั่งพักด้วย มีที่นั่งพักด้วย ใบไม้เยอะไปนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนลมแรง ใช่ แล้วก็เมื่อ2วัน ที่ผ่านมาฝนตกด้วย ฝนตกแรงมาก แล้วก็ลมแรงมาก ดูบรรยากาศธรรมชาตินะคะ นี่ให้น้องๆดูบรรยากาศธรรมชาติไปด้วย นี่ไง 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 ตรงนี้ ตรงนี้สถานีอะไรไปดูก่อน
แม่มาตรงนี้แล้วฟืนเยอะมาก
โอ้โห มีกิ่งไม้อะไรเยอะมาก ตรงนี้สถานีอะไรกันคะ ตรงนี้สถานี เดินทรงตัว เอาเดี๋ยวให้พี่พลอยเดินให้ดู อ้าว ต้องลองค่ะ นี่พี่พลอยทรงตัวมาแล้ว ระวัง ระวังล่วง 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 ชึบ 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 ระวังร่วงนะคะ นี่พี่พลอยทรงตัวผ่านมาได้2ท่อนแล้ว กำลังจะไปท่อนที่3ชึบชึบชึบผ่านไปแล้ว ท่อนที่4ชึบ ชึบ มาลุ้นด้วยกันจะตกไหม ชึบ ชึบชึบ ไม่ตก4แล้ว ผ่านไปแล้ว อันที่5แล้ว พี่พลอยบอกว่าถ้าพี่พลอยผ่านขอให้ พี่ๆน้องๆทุกคนที่รับชมติดตามด้วยนะคะ เย้ผ่านติดตามด้วยค่ะ ปึ๊บ อ้าว ไปดูตรงอื่นต่อ โอ้ยบรรยากาศดีมาก ต้นไม้ร่มรื่นเลย โอ้ยแล้วมีใครมาด้วยเนี่ย โอ้สวัสดีก่อนพิมพิมก็มา ไปเดี๋ยวพิมพิมจะไปดูอะไร โอ้พิมพิมมาเก็บฟืนเหรอ <laughs> พิมพิมจะมาเก็บฟืนเหรอ ไปเดี๋ยวตามพี่พลอยไปดูกันต่อค่ะสถานีต่อไป สถานีอะไรเนี่ย อ๋อ สถานีล้มลุกเหรอ ชุบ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  สถานีอะไร ชื่อ สถานีลุกนั่ง สถานีนี้ชื่อสถานีลุกนั่งพี่พลอย ปึ๊บไปยังไงต่อเขาลุกนั่งแบบไหนรู้ไหม เขาต้องเอาขาสอด เนี่ยมาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองทำดูให้เพื่อนๆดู ชึบ ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยตัวไปอีกถอยตัวไปอีก เอาขาคัดไว้แล้วก็นอนลงไป ไม่ใช่ เอาขาอย่างนั้นแหละแล้วก็นอนลงไป นอนลงไปปึ๊บ แล้วก็เอามือประสานไว้ข้างหลัง แล้วก็ลุกขึ้นมา ชึบ นี่แหละสถานีลุกนั่งสถานีนี้ได้กล้ามท้อง <laughs> โอ้ เมื่อยไหม เมื่อยเมื่อยค่ะ ไปเล่นอย่างอื่นกันต่อสถานีต่อไป ไปดูสถานีต่อไปกันค่ะ ไปดูไปดูไปดู สถานีเยอะมากที่นี่อ่ะ สถานีเยอะมากเลยน้องๆปึ๊บคือสถานีอะไร ไหนสถานีอะไร สถานีเหยียดขาบริหารเอวเข่า <sighs> ทำไงนะ ต้องทำไงอะนั่งแบบนี้เหรอ <laughs> พี่พลอยขาไม่ถึงซะแล้วน้องๆอันนี้เขาเอาไว้ให้คนตัวเล็ก
พี่ได้ยินเอาเครื่องเล่นไปเรื่อยๆนะก็มาเครื่องเล่นอะไร
เครื่องเล่นอะไร เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยพาเพื่อนๆไปต่อ
ใช่
ใช่ไหมวันนี้
ถ้าทุกคน
ไกลมาก
ถ้าผู้ติดตามถึง
บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ
ผู้ติดตามต้องถึง แล้วคนก่อนแล้วจะมาลงคลิปให้ดูต่อ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ